กลุ่มวิสาหกิจชุมชนไผ่ก้าวหน้า ตั้งอยู่ที่ตำบลผาเลือด อำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นที่รู้จักในฐานะหนึ่งในพื้นที่ที่มีการอนุรักษ์และส่งเสริมการปลูกไผ่อย่างเข้มแข็ง ไผ่ไม่เพียงแต่เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญ แต่ยังเป็นแหล่งสร้างรายได้ให้กับชุมชนในหลาย ๆ ด้าน และวันนี้เราก็อยู่กับคุณพิเชษฐ์พงษ์ธนนิธิกร ซึ่งเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนไผ่ก้าวหน้านี่เองค่ะ
สวัสดีครับผมพิเชษพงษ์ธนนิธิกรครับชื่อเล่นชื่อก๊อฟนะครับจากวิสาหกิจชุมชนไผ่ก้าวหน้าครับแปรรูปผลิตภัณฑ์ไม้ไผ่ครบวงจรครับ ครับสำหรับไผ่ที่ปลูกอยู่ตอนนี้นะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวบ้านนะครับที่ว่าแยกกันปลูกนะครับบางรายก็ปลูกประมาณ5ไร่นะครับ10ไร่นะครับหรือไม่กัน 1-2 ไร่แล้วแต่ บ้านไหนจะมีพื้นที่เยอะนะครับส่วนของผมเองนะครับตอนนี้ปลูกแล้วนะครับเป็นไผ่สางหม่นจำนวน8ไร่นะครับแล้วก็กำลังขยายอีกประมาณ10กว่าไร่นะครับเพราะว่ามันไม่เพียงพอต่อความต้องการในการแปรรูปนะครับ
ค่ะเห็นว่าปลูกไผ่กันเยอะขนาดนี้นะคะ มีการแปรรูปเอาไปใช้อะไรบ้างเดี๋ยวพี่ก๊อฟช่วยแนะนำแล้วก็พาไปดูด้วยนะคะว่ามีเฟอร์นิเจอร์อะไรบ้าง ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับ อันนี้นะครับเป็นโรงงานของวิสาหกิจชุมชนไผ่ก้าวหน้านะครับแปรรูปเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่นะครับส่วนด้านหลังนี่นะครับจะเป็นการแปรรูป โต๊ะนะครับชุดโต๊ะไม้ไผ่จะมีโต๊ะมีเก้าอี้นะครับของเรานี่นะครับจะผลิต ตั้งแต่ครบวงจรนะครับตั้งแต่ผลิตต้นนะครับต้นพันธุ์นะครับขายลำนะครับเสร็จแล้วก็แปรรูปนะครับอีกทั้งรับจ้างปลูกนะครับทำแบบครบวงจรเลยนะครับรับตามออเดอร์ไปนะครับจะเป็นซุ้มนะครับจะเป็นร้านขายของผลิตภัณฑ์ไม้ไผ่ต่างๆนะครับแล้วก็จะมีสารไม้สารต่างๆพวกไม้ขัดแตะลวดลายพวกนี้ครับก็จะมีนะครับ
คุณพิเชษฐ์พงษ์ยังบอกอีกว่า การอนุรักษ์ไผ่เป็นส่วนสำคัญในการรักษาความสมดุลของระบบนิเวศในพื้นที่ ด้วยการปลูกไผ่อย่างยั่งยืน ชุมชนสามารถป้องกันการพังทลายของหน้าดินและช่วยกักเก็บน้ำได้ ทำให้การปลูกและอนุรักษ์ไผ่มีความสำคัญต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ ปัจจุบันการปลูกไผ่ในอำเภอท่าปลา เป็นการสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจให้กับคนในพื้นที่ ชาวบ้านต่างร่วมมือกันในการปลูกไผ่เพื่อให้สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ตลอดทั้งปี ไผ่เติบโตได้อย่างรวดเร็วและทนทาน ทำให้เหมาะกับสภาพอากาศของท้องถิ่น
ค่ะ ดิฉันก็เป็นตัวแทน ของกลุ่มแปรรูปไผ่ ก็พอมีรายได้ เสริมยามว่างค่ะ เพราะว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพสร้างรายได้ให้กับครอบครัวค่ะ
การอนุรักษ์ การปลูก และการแปรรูปไผ่วิสาหกิจชุมชนไผ่ก้าวหน้า ไม่เพียงแต่จะช่วยรักษาทรัพยากรทางธรรมชาติ แต่ยังเป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจของคนในชุมชน สร้างความยั่งยืนทั้งในด้านสิ่งแวดล้อมและรายได้ให้กับคนในพื้นที่
สนใจนะครับสามารถติดต่อได้นะครับในเพจวิสาหกิจชุมชนไผ่ก้าวหน้านะครับเข้า Facebook ครับพิมพ์วิสาหกิจชุมชนไผ่ก้าวหน้าหรือศูนย์พัฒนาไผ่จังหวัดอุตรดิตถ์ก็ได้ครับนะครับหรือว่าเบอร์โทรนะครับ 083-162-2879 ครับ
ครับสวัสดีครับผมบัณฑิตทองศรีครับประธานชมรมปลูกไผ่อุตรดิตถ์แต่วันนี้เรามาพูดถึงไผ่ที่อุตรดิตถ์ที่เราเป็นเบอร์หนึ่งก็คือไผ่ซางหม่น การปลูกก็ปลูกง่ายครับไผ่อ่ะเป็นพืชที่ดูแลง่ายปลูกง่าย ตายยาก ปลูกไผ่ซางหม่นเนี่ย ก็ขยายพันธุ์โดยการ ที่ไม่กลายพันธุ์นะครับมีสองแบบก็คือ การตอนกิ่งกับการขุดเหง้าเพราะฉะนั้น ใครที่เอาไผ่เพาะเมล็ดไปปลูกนี่ถือว่ายังไม่ผ่านการคัดสายพันธุ์ ไผ่บาง อย่างไผ่ซางหมุนเนี่ยถ้าไม่คัดสายพันธุ์ไม่ผ่านลำจะไม่สวยจะไม่ตรง ซึ่งไม่เป็นที่ต้องการของตลาดสาเหตุที่เราต้องมาโฟกัสเรื่องไผ่ซางหมุนเพราะตอนนี้ซางหมุนเป็นที่ต้องการของตลาด และเป็นไผ่ที่ว่า น่าจะขึ้น top อันดับเบอร์หนึ่งของการ ที่คนอยากปลูกไผ่มากที่สุดก็คือไผ่ซางหมุนแต่ถ้าใครอยากสนใจตลาดก็มาคุยกับในกลุ่มของเราได้เพราะเรา ทดลองเรื่องทำตลาดหลายรูปแบบอยู่แล้ว ก็มาติดต่อผมได้ที่บัณฑิตก็ 0881649842 ซึ่งผมอยู่ในวงการไผ่มา 30 ปี มีอะไรก็รายละเอียดอะไรก็อยากจะมาปรึกษาอะไรก็ยินดีครับสวัสดีครับผม